สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Visual Gamer นะคะ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง 10 เกมมือถือแนว Open World แถมภาพสวยน่าเล่นบน Android และ iOS ในปี 2017 กันค่ะ ถ้าพูดถึงเกมบนมือถือแล้วละก็หลายคนอาจจะมีเกมที่ตัวเองชื่นชอบและเล่นอยู่เป็นประจำอยู่เป็นแน่นะคะ ซึ่งแต่ละเกมนั้นก็มีการพัฒนาและถูกออกแบบรูปแบบเกมที่แตกต่างกัน เพื่อความหลากหลายและเป็นตัวเลือกให้กับกลุ่มผู้เล่นทั่วไป คราวนี้พวกเราก็จะมาแนะนำเกมมือถืออีกหนึ่งแนวที่ได้รับความนิยมจากเหล่าเกมเมอร์ไม่น้อยกับ 10 เกมมือถือแนว Open World แถมภาพสวยน่าเล่นบน Android และ iOS ในปี 2017 กันค่ะ เชื่อเลยค่ะว่าเพื่อนๆเห็นแล้วคงอยากเล่นกันอย่างแน่นอน จะมีเกมอะไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะ Nimian Legends: BrightRidge เกมที่จะทำให้ผู้เล่นได้เข้าไปสัมผัสกับโลกสุดแฟนตาซี พร้อมการผจญภัยอันเหนือจินตนาการที่จะพาทุกคนไปดื่มด่ำทั้งบรรยากาศ อารมณ์ความรู้สึกและการดำเนินเรื่องราวในโลกแห่งจินตนาการสำหรับเกม Nimian Legends: BrightRidge เกมแนว RPG รูปแบบ 3 มิติสไตล์ Open World ที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกที่ดูสวยงามอลังการ บวกกับการดำเนินเรื่องราวการผจญภัยที่ชวนค้นหาของเหล่าตัวละครสุดน่ารัก โดยเกมนี้ผู้เล่นจะออกเดินทางไปตามแผนที่ขนาดใหญ่ และตะลุยดันเจี้ยนสุดอันตรายที่ซ่อนอยู่ตามสถานที่ต่างๆ แถมยังมีโหมดที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น Story Mode หรือโหมดเนื้อเรื่องและ Explore Mode ให้เลือกเล่นกันอย่างแสนสนุกค่ะ Tempest Pirate Action RPG เป็นอีกหนึ่งเกมที่มีภาพกราฟิกอันสวยสดงดงามที่ใครเห็นแล้วอยากลองเล่นและเห็นภาพกันแล้วต้องนึกถึงภาพยนตร์เรื่อง Pirates of Caribbean กันพอสมควรเลยนะคะสำหรับเกม Tempest เกมแนว Action RPG อันสุดมันกับมหากาพย์สงครามกองเรือโจรสลัดเหนือน่านน้ำที่จะทำให้ทุกคนได้ตื่นตาตื่นใจไปกับการสู้รบของเหล่าโจรสลัดจากทั่วทุกพื้นที่เพื่อชิงความเป็นใหญ่เหล่าโจรสลัดทั้งหลายจะต้องเผยแพร่อาณานิคมและจะต้องเผชิญหน้ากับป้อมปราการจำนวนนับร้อยพร้อมกับระบบทำภารกิจที่จะทำให้เหล่ากองเรือโจรสลัดได้มันกับเรื่องราวที่น่าติดตามและรอให้คุณไปพิสูจน์กันแถมยังเสริมความท้าทายด้วยการปะทะกับเจ้าบอสตัวใหญ่ยักษ์ที่จะทำให้เหล่ากองเรือโจรสลัดนั้นต้องผวากันอีกด้วยค่ะ Mad Out Open City ใครที่ชื่นชอบเกมขับรถป่วนเมืองกว้างใหญ่คงถูกใจกับอีกหนึ่งเกมภาพสวยที่หลายคนขอแนะนำกันนะคะสำหรับเกม Mad Out Open City เกมแนว Racing รูปแบบ Open World ที่ใครเห็นเกมนี้แล้วจะต้องนึกถึงเกม GTA V กันอย่างแน่นอนด้วยลักษณะของเกมที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นได้สวมบทบาทเป็นนักแข่งสุดเก๋าขับรถคันเจ๋งตะเวนป่วนประชาชนไปทั่วเมืองแถมยังมีโหมดการแข่งขันอันแสนสนุกสุดมันที่เสริมความท้าทายด้วยการติดอาวุธบนรถเพื่อกำจัดศัตรูในการแข่งขันในแต่ละแมตช์กันอย่างสุดโต่งนอกจากนี้ยังมีโหมดการแข่งขันให้เลือกเล่นหลากหลายโหมดและมีรถให้ผู้เล่นได้เลือกใช้มากกว่า 20 คันพร้อมพาไปป่วนเมืองกันได้ทั้งเมืองอีกด้วยค่ะ
Crashlands! If you like words and reading them, then prepare to experience the story of a lifetime.
Crash Land อีกหนึ่งเกมสาย craft ที่เห็นแล้ วจะต้องอยากเล่นและเป็นเกมที่พวก
There's a bad guy and a bunch of quest givers and you in your purple spacesuit smacking everything with your thumbless hand.
เราแนะนำให้ ลองกันนะคะสำหรับเกม Crash Land เกมแนว Crafting RPG สไตล์ Open World ที่จะทำให้ผู้เล่นได้ สัมผัสกับการผจญ
Finger painting was never going to be relevant, your mother always told you.
ภัยในกาแล็กซี่อันกว้างใหญ่ พร้อมกับภาพกราฟิกอัน สวยงามผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็น
Show her she was wrong as you rub your magnificent colon into existence with a build mode so convenient you have time to give her a call.
Flux Dave คนขับรถส่งของ ในกาแล็กซี่ที่ถูกเอเลี่ยนตัวร้ายแย่งชิงของ ไปเขาจะต้องออกผจญภัยไปตามแต่ละพื้นที่เพื่อส่งสินค้าให้ได้ตามเป้าหมาย และจะต้อง ต่อสู้กับเหล่าศัตรู
With so many things to carry, you'll spend joyous hours digging through your bags and moving things around.
ที่อยู่ทุกพื้นที่เพื่อเอาตัวรอด แถมผู้เล่นยังสามารถเลี้ยง สัตว์ craft สิ่งของไอเทม ต่างๆเพื่อใช้งาน
Shut up! No, you won't!
ทำภารกิจ ต่างๆ รวมไปถึงการ
Your infinite inventory manages itself.
ต่อสู้กับบอสอันสุดโหดในกาแล็กซี่แห่ง นี้เพื่อเสริมความมัน
Defeat local wildlife to acquire their parts for your crafting, and then turn their own parts against them, so their
ในการผจญภัยครั้งนี้ด้วย ค่ะ Dawnbringer เกมนี้จัดว่าเด็ดไม่แพ้เกมอื่นสำหรับเกมตระกูล Action RPG อย่างเกม Dawnbringer ที่มีรูปแบบสไตล์ Open World ที่จะทำให้ผู้เล่นได้ท่องโลกแฟนตาซีอันกว้างใหญ่ พร้อมกับการต่อสู้อันสุดท้าทายกับเหล่าศัตรูตัวใหญ่ยักษ์ เกมนี้ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นผู้เล่นสุดแกร่งที่จะต้องออกผจญภัยเพื่อปราบมอนสเตอร์ โดยลักษณะของเกมนี้จะเป็นการต่อสู้ในรูปแบบ Hack and Slash ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับการฟาดฟันศัตรูอย่างไม่ยั้ง และการระเบิดพลังท่าไม้ตายใส่ศัตรูอย่างเมามัน แถมยังสามารถอัปเกรดทักษะความสามารถและอาวุธเพื่อเพิ่มพลังความแข็งแกร่งให้กับตัวละครของเราได้อีกด้วยค่ะนับว่าเป็นเกมที่มีภาพกราฟิกอันสวยงามบวกกับเรื่องราวที่ดูชวนค้นหาและน่าเล่นไม่เบาจริงๆค่ะ The Amazing Spider-Man 2 จากภาพยนตร์ชื่อดังที่พวกเรารู้จักกันในนามของ Spider-Man ยอดมนุษย์แมงมุมขวัญใจของใครหลายคน กลับมาคราวนี้ทุกคนจะได้สัมผัสกับความมันในรูปแบบเกมมือถือที่ไม่ได้ยกแค่เนื้อเรื่องที่เป็นจุดเด่นมาเท่านั้นนะคะสำหรับเกม The Amazing Spider-Man 2 เกมแนวแอคชั่นจากค่าย Gameloft ที่จะทำให้ผู้เล่นได้สวมบทบาทเป็น Spider-Man ออกผจญภัยไปทั่วเมืองนิวยอร์กเพื่อปราบปรามเหล่ามารร้าย งานนี้ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับการดำเนินเรื่องราวสุดเข้มข้นและตื่นตาตื่นใจในการผจญภัยในรูปแบบเกม Open World แถมเกมนี้ยังเน้นการต่อสู้ด้วยการทำคอมโบอันสุดร้ายกาจและมีภารกิจอีเวนต์ให้เลือกเล่นมากกว่า 100 อีเวนต์พร้อมเผชิญหน้ากับเหล่าวายร้ายจาก Marvel Universe กันแบบจัดเต็มอย่างแน่นอนค่ะ Radiation Island ขอแนะนำเลยนะคะว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่มีภาพกราฟิกสวยงามและน่าเล่น ซึ่งพวกเรามองว่าเกมนี้คงถูกใจเหล่าสาวกที่ชื่นชอบเกมเอาชีวิตรอดกันไม่น้อยเลยค่ะสำหรับเกม Radiation Island เกมแนวแอคชั่นโลกผสม Survivor กับการเอาชีวิตรอดในดินแดนที่เต็มไปด้วยปริศนาที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกสุดอลังการ ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับการผจญภัยและการเอาชีวิตรอดในรูปแบบ Open World โดยเพื่อนๆนั้นจะต้องทำการแก้ไขปริศนาต่างๆ รวมไปถึงการออกหาอาหารเพื่อประทังชีวิต และตามหาวัตถุดิบในการสร้างอาวุธอุปกรณ์ป้องกันตัวเอง ซึ่งเหล่าศัตรูที่เราจะได้เจอนั้นไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ป่าธรรมดานะคะ เราจะได้ปะทะกับเหล่าซอมบี้หรือศัตรูอันน่าเกลียดน่ากลัวอีกด้วยค่ะ ใครที่ชอบเกมแนวนี้ขอบอกเลยนะคะว่าไม่ควรพลาดเลยนะคะ Ocean Horns Monster of Uncharted Sea สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมออกผจญภัยในโลกแฟนตาซีคงถูกใจและอยากเล่นเกมนี้กันไม่น้อยเลยนะคะสำหรับเกม Ocean Horn Monster of Enchanted Sea นั้น เป็นเกมแนว Action RPG ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมในตำนานอย่างเกม Legend of Zelda เกมชื่อดังจาก Nintendo เป็นเกมที่ผู้เล่นจะได้ออกผจญภัยท่องโลกไปในดินแดนอันกว้างใหญ่ในรูปแบบ Open World พร้อมภาพกราฟิกสุดน่ารักอลังการ โดยเกมนี้ผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็นผู้กล้าตัวน้อยที่จะต้องออกผจญภัยเพื่อสืบหาการหายตัวไปอย่างลึกลับของพ่อเขา แถมผู้เล่นจะได้เพลิดเพลินไปกับการตะลุยดันเจียนเพื่อแก้ไขปริศนาพร้อมมินิเกมสุดมันให้ได้เล่นกัน ไม่ว่าจะเป็นมินิเกมเดินเรือไปตามเกาะหรือการตกปลา ดูแล้วถือเป็นเกมที่น่าเล่นเอามากๆเลยนะคะ
Welcome to New Orleans.
Gangstar New Orleans อีกหนึ่งเกมสุดมันสไตล์ GTA ที่อยากแนะนำให้เล่นกัน แถมเกมนี้ยังเปิดให้บริการฟรีอีกด้วยค่ะสำหรับเกม Gangstar New Orleans จากค่ายเกม Loft ค่ายเกมดังที่พูดถึงแล้วจะต้องมีเกมสนุกๆออกมาให้พวกเราได้เล่นกันเสมอค่ะ มาถึงเกมภาคใหม่ล่าสุดของซีรีส์เกมนี้กลับมาป่วนเมืองกันอีกเช่นเคย เกมนี้คุณจะได้สวมบทบาทเป็นอันธพาลสุดเฟี้ยวพร้อมกับการดำเนินเรื่องราวการแย่งชิงอิทธิพลของเหล่าอันธพาลในเมืองนิวออร์ลีนที่เต็มไปด้วยศัตรูคู่อาฆาต โดยภาคนี้จะเน้นการดำเนินเรื่องและการทำภารกิจสุดอันธพาลไปทั่วเมือง นอกจากนี้ตัวเกมยังมีระบบป้องกันและยึดครองเขตแดนของเหล่าอันธพาล แถมผู้เล่นยังสามารถปรับแต่งทรงผมหน้าตาอาวุธและยานพาหนะต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ
Party time for crime.
Submerge ถือว่าเป็นเกมที่เปิดตัวได้อย่างอลังการ และมีการดำเนินเรื่องราวที่ชวนน่าค้นหานะคะสำหรับเกม Submerge เกมแนว Adventure ในรูปแบบ Open World มุมมองบุคคลที่ 3 ที่จะพาทุกคนเข้าไปสัมผัสกับเรื่องราวการผจญภัยของสาวน้อยที่มีชื่อว่ามิคุที่กำลังพาน้องชายของเขา ซึ่งบาดเจ็บสาหัสเดินทางด้วยเรือลำเล็กสู่เมืองใหญ่ในยุคที่ทั่วโลกปกคลุมไปด้วยน้ำหลังวันสิ้นโลก ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นสาวน้อยมิคุที่จะต้องออกตามหาทรัพยากรในการช่วยเหลือน้องชายของเขา พร้อมกับการเผชิญหน้าและผจญภัยไปในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ที่โผล่พ้นน้ำหรือเมืองที่ล่มสลายไปแล้วนั่นเองค่ะ แถมเกมนี้ยังได้ใช้ Unreal Engine 4 ในการพัฒนาเกมพร้อมกับการออกแบบเกมได้อย่างลงตัว ทั้งเอฟเฟกต์เสียง ภาพกราฟิกที่ดูอลังการ และเรื่องราวที่ทำให้ทุกคนได้สัมผัสกับการผจญภัยอันน่าตื่นเต้นเร้าใจอย่างแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ 10 เกมมือถือแนว Open World แถมภาพสวยน่าเล่นบน Android และ iOS ที่พวกเรามาแนะนำกันนั้น คงถูกใจเพื่อนๆหลายคนกันใช่ไหมเอ่ย หากใครที่คิดว่ายังมีเกมที่สนุกมากกว่านี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ